หลังจากทำการเปิดทำงานเครื่องพิมพ์สติกเกอร์บาร์โค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Control Panel ถ้าใครไม่มีไอคอนตัวนี้สามารถ คลิกรูปแว่นขยาย แล้วก็พิมพ์คำว่า Control Panel ได้นะครับ ถ้าตัว Windows ของใครเป็นภาษาไทยจะชื่อว่าแผงควบคุม จากนั้นเข้าไปที่ Hardware and Sound ถ้าใครไม่มีให้เลือก Hardware and Sound แบบนี้นะครับ ตรง View by Category ตรงนี้ นะครับคลิกตัวนี้ได้เลยนะครับ บางคนอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ คลิกเลือก Category จากนั้นไปที่ Hardware and Sound เลือกไปที่ Device and Printer คลิกรูป Printer แบบนี้ จะเห็นว่ามี Xprinter เอ็กซ์ พี สี่สองศูนย์ บี Driver ของตัวเครื่องพิมพ์ Barcode นะครับ ให้ทำการคลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่า Printer Property ไปที่ General นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Preference แบบนี้ จะมีคำว่าตั้งค่าหน้ากระดาษขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คลิกเลือกไปเลย แล้วก็กดสร้างนะครับ อันดับแรกให้เราสร้างไซส์ขนาดกระดาษเป็น ขนาด สี่สิบ นะครับ หนึ่งแถว สี่สิบ สามสิบ มมจุด ความกว้าง สี่สิบ มิลลิเมตร ความสูง สามสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ขอบซ้ายเป็นศูนย์ ขอบขวาเป็นศูนย์ กดตกลงนะครับ จะพิมพ์ได้สองขนาดก็คือแบบหนึ่งแถว สี่สิบ x สามสิบ แล้วก็แบบสามแถวขนาด หนึ่งร้อยคูณยี่สิบห้า นะครับ ต่อไปก็สร้างแบบสามแถวก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อย ขึ้นจะใส่เป็นสามแถว หนึ่งร้อย คูณยี่สิบห้า มมจุด ความกว้างก็หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบห้า ขอบซ้ายศูนย์ขอบขวาศูนย์กดตกลงไปได้เลย นะครับ แล้วก็กดโอเค กดโอเค อันนี้ก็จะตั้งค่าหน้ากระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ไปที่ตัวโปรแกรมขายโปรแกรม Quick Pos เมื่อเข้ามาที่โปรแกรมขายนะครับ ไปที่เมนู จัดการสิน จากนั้นนะครับ ผมจะพิมพ์สติกเกอร์ ของสินค้าตัวนี้ ให้คลิกไปที่รูปเครื่องปริ้นตัวนี้นะครับ เมื่อคลิกมาแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะครับ จะมีให้เลือกแบบหนึ่งคอลัมน์กับสามคอลัมน์นะครับ เราเลือกแบบหนึ่งคอลัมน์ แล้วก็กด พิมพ์สติกเกอร์ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวนี้ให้เลือกเป็นเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ จะชื่อว่า Xprinter เอ็กซ์ พี สี่สองศูนย์ บี ตัวนี้นะครับ จากนั้น More Setting นะครับ คลิก drop down ลงมานะครับ เลือกเป็นแบบหนึ่งแถว สี่สิบคูณสามสิบ นะครับ แล้วก็ Margin เลือกเป็น No นะครับ จากนั้นก็จะได้เป็นตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นจำนวนการพิมพ์นะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะพิมพ์ออกมาแค่หนึ่งดวงก่อนนะครับ ใส่เลขหนึ่งแล้วก็กดพิมพ์ได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เมื่อพิมพ์แล้วหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็เราเช็คสติกเกอร์แล้วว่าโอเคนะครับ แล้วก็สามารถใส่จำนวนที่ต้องการพิมพ์ได้เลยนะครับ อย่างเช่นว่าต้องการพิมพ์สิบดวงนะครับ ก็ใส่สามสิบแล้วก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับ เรามาดูวิธีการพิมพ์สติกเกอร์ของสินค้าที่มีแพ็คลังโหลนะครับ อย่างเช่นว่าน้ำหวานตัวนี้นะครับ ผมอยากจะพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นแพ็คนะครับ ผมก็จะทำการไปที่สินค้านะครับ คลิกไปที่สติกเกอร์ตัวนี้ก่อน นะครับ มันจะเปิดมาให้สองแถบแบบนี้ จากนั้นนะครับ ผมก็จะไปดูว่าไอตัวบาร์โค้ดแพ็คเนี่ยมันเป็นรหัสอะไรนะครับ เช่นว่าตัวนี้ผมก็จะก๊อปมาเลยนะครับ คลิกครอบทั้งหมดนะครับ คลิกขวาเลือกไปที่ Copy นะครับ หรือว่ากด Ctrl C ได้นะครับ จากนั้นมาที่แท็บบาร์โค้ดตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนรหัสตรงนี้เป็นบาร์โค้ดแพ็คนะครับ ตัวบาร์โค้ดตัวนี้สามารถแก้ไขได้นะครับ ผมก็ Ctrl A ก๊อปมาเลย แล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วก็วาง อันนี้ก็เช็ครหัสบาร์โค้ดนะครับ จากนั้นตัวนี้ผมก็จะ ใส่คำว่าแพ็คนะครับ แพ็ค หก แล้วก็มาดูว่าราคาต่อแพ็คเนี่ยเท่าไหร่ สองร้อยสามสิบ นะครับ ผมก็จะมาแก้ราคาตรงนี้เป็น สองร้อยสามสิบ นะครับ จากนั้นก็กดพิมพ์สติกเกอร์ได้เลย เห็นไหมฮะ มันก็จะได้สติกเกอร์ตามที่เราแก้ไขไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดพิมพ์ได้เลย จากนั้นเรามาดูการพิมพ์แบบสามแถวนะครับ ถ้าจะพิมพ์แบบสามแถวเนี่ย เราเลือกพิมพ์สติกเกอร์ของสินค้านั้นใช่ไหมครับ ตัว paper size เนี่ยเราก็เลือกเป็นสามแถวนะครับ แบบนี้ได้เลย แต่ว่าเราต้องมาคลิกเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ แบบสามแถว เขาจะแยกคอลัมน์ให้แบบนี้นะครับ ชื่อก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ถ้ารู้สึกว่าสติกเกอร์มันเล็กไปก็ ลบคำได้นะครับผม แล้วก็กดพิมพ์ได้เลยนะครับ จากนั้นพอกดพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องพิมพ์ต้องเป็นเครื่องพิมพ์สติกเกอร์นะครับ แล้วก็ paper size เลือกเป็นสามแถวหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น none นะครับ ส่วน default scale ตรงนี้เนี่ย ผมก็จะลดลงมาสัก เก้าสิบ หรือว่า เก้าสิบห้า ก็ได้ เก้าสิบห้า จะพอดีนะ จะเป็นประมาณนี้ให้เลย ก็เลือกเป็น default ก็ได้ ผมจะใช้เป็นตัวนี้เป็น none นะครับ แล้วก็ custom ตัวนี้เป็น เก้าสิบห้า หรือว่าลอง เก้าสิบแปด ดูนะครับ เห็นไหมมันก็จะพอดี ถ้า เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า ไม่ได้นะครับ มันล้นก็ต้องเป็น เก้าสิบแปด จากนั้นกดพิมพ์ได้เลย